สิบเอ็ด ข้อที่จะทำให้คุณขายของออนไลน์โดยไม่ต้องเสียเงินสักบาท ติดเร็วแล้วก็ใช้ได้จริง ข้อที่หนึ่งขายของในกลุ่ม ให้ใช้วิธีขายของในกลุ่ม Facebook คำว่าในกลุ่มเนี่ยมันมีอยู่สองแบบนะ กลุ่มมันมีกลุ่ม Facebook กับกลุ่ม ไลน์ นะ กลุ่ม Facebook ข้อดีของมันคือ Unlimited คนเข้ามากี่คนกี่แสนคนกี่ล้านคนก็ได้ แต่ข้อเสียที่สุดเลยนะ คือทุกครั้งที่คุณโพสต์ มันไม่ได้หมายความว่าทุกคนในกลุ่มจะเห็นโพสต์ของคุณ อันนี้คือกลุ่ม Facebook อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่ม ไลน์ ข้อเสียของมันคือมันใหญ่สุดได้แค่ ห้าพัน คน ไลน์ Square นะ แต่ข้อดีของมันเลยนะคือทุกครั้งที่คุณโพสต์คนทั้ง ห้าพัน จะเห็นหมด โค้ชก็เลยเอาสองอันเนี้ย เอามา merge กันทำให้มันมีข้อดีและข้อเสียเนี่ยมันรวมกันทำให้คุณสามารถใช้พลังของสองกลุ่มเนี้ยขายของได้ ข้อที่สองคือธรรมชาติของกลุ่ม ข้อที่สามต้องใช้เฟซส่วนตัวเข้ากลุ่ม Facebook เท่านั้น อันนี้ตัวโตโตเลยนะ ห้ามใช้เพจเด็ดขาด เพราะเพจโพสต์ในกลุ่มการเข้าถึงน้อย ต้องใช้เฟซส่วนตัวนะ โพสต์ลงในกลุ่มนะ การเข้าถึงจะเยอะนะ นี่คือข้อที่สามนะ แล้วต้องเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าที่เราขาย เช่นเราขายเสื้อผ้าเด็กเราก็ต้องเข้ากลุ่มเสื้อผ้าเด็ก โอเคป่ะ เราขายเสื้อผ้าคนอ้วนเราก็ต้องเข้ากลุ่มเสื้อผ้าคนอ้วน ข้อที่สี่ ขนาดของกลุ่มต้องมีขนาดที่เหมาะสม ขนาดที่เหมาะสมที่โค้ชให้คีย์ไว้ก็คือ หนึ่งหมื่น สมาชิกในกลุ่ม หนึ่งหมื่น คนขึ้นไปจนถึง หนึ่งแสน คนหรืออาจจะยืดหยุ่นไปถึง สองแสน คนได้ แต่แต่ฟังดีๆนะ เยอะกว่านี้ไม่ควรเพราะคุณจะตัวเล็กเกินไป เพราะยิ่งสมาชิกเยอะคนโพสต์กันรัวๆ คุณจะยิ่งไม่เสียงดัง ข้อที่สอง ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คนได้ไหม ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าคนจะให้ความสนใจกลุ่มเล็กน้อยกว่า เพราะฉะนั้นที่เหมาะสมคือ หนึ่งหมื่น คนถึงประมาณสักแสนถึง สองแสน คน โอเคนะ ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า ต้องใช้ Facebook ส่วนตัวเข้ากลุ่มแล้วก็ใช้ Facebook ส่วนตัวทุกอย่างทำกิจกรรมในกลุ่ม ข้อที่หก ให้คุณเริ่มโพสต์ขายในกลุ่ม ข้อที่เจ็ดคือทำการบ้านก่อนโพสต์นะครับ หนึ่งถึงสาม โพสต์แรกสำคัญที่สุด เจ็ดจุดหนึ่ง คือรูปสวยถูกไหม รูปสวยไม่จำเป็นต้องว่ามีของนะ เอารูปรูปไม่มีของก็ได้เพื่อดึงดูดสายตาคน เจ็ดจุดสอง คือไม่ต้องใส่ราคา อันนี้คือคีย์เลยนะ พอคุณไม่ใส่ราคาใช่ป่ะ คนจะทักเข้ามาถามคุณ พอคนทักถามคุณเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ อันนี้แหละ Facebook มันจะคิดว่าคอนเทนต์นั้นน่ะดี โอเคป่ะ เจ็ดจุดสาม เขียนแคปชั่นที่เรียก engagement คนได้ เช่น เหลือตัวหนึ่งตัวสุดท้าย ถ้าใครสนใจพิมพ์หนึ่ง อะไรแบบเนี้ย เพื่อให้ยิ่งเกิด engagement เยอะๆ ทำแบบเนี้ย สาม โพสต์แรกนะ คุณจะปัง Facebook มันจะคิดว่าคุณน่ะคือ creator ที่ดี คือคนคิดคอนเทนต์ดี ข้อที่แปด ทำตัวเองให้ดังในกลุ่ม อ่ะ คำว่าทำตัวเองที่ให้ดังในกลุ่มนะ ขยายความด้วย แปดจุดหนึ่ง แปดจุดหนึ่ง คือโพสต์บ่อยๆ ทุกๆ สี่ ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงเป็นระยะเวลาที่ถูกคิดมาแล้วว่าเหมาะสมที่สุดในการโพสต์ทุกๆ ครั้งที่คนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจะเห็นโพสต์คุณทุกครั้ง เพราะมันห่างกัน สี่ ชั่วโมง ถี่กว่านั้นได้ได้ไหมได้แต่ไม่มีประโยชน์ไม่ต้องทำ โพสต์จนคุณได้สัญลักษณ์ดาวรุ่ง และโพสต์จนคุณได้สัญลักษณ์นักเล่าเรื่องจากภาพ โอเคป่ะ นี่คือ แปดจุดหนึ่ง นะ แปด ปดจุดสอง เม้นมันทุกเม้นเท่าที่คุณจะเม้นได้ เม้นมันทุกโพสต์เท่าที่คุณจะเม้นได้ เพื่อให้คนเข้ามากดโปรไฟล์คุณดูว่าอีนี่มันใครวะ กูโพสต์อะไรไปทุกครั้งมึงมาเม้นกูทุกครั้งเลย กูอยากรู้หน้ามึงแล้วคือใครอันนี้แหละ ยิ่งเขาจิ้มไปที่รูปโปรไฟล์คุณนะ อันนั้นแหละดึงดูดแล้ว เวลาคุณโพสต์อะไรอีนี่เห็นโพสต์กูแน่ คุณเข้าใจยังโอเคป่ะ ข้อที่ เก้า ต้องเริ่มโพสต์ขายแล้ว ตอนโพสต์ขายก็เหมือนกันนะ อย่าใส่ราคา เอารูปที่ดึงดูดมาขาย ใช้ Facebook ส่วนตัว มันจะทำให้คุณปัง ข้อที่ สิบ จงใช้ Facebook ส่วนตัวของคุณ liveสดในกลุ่มที่คุณดังแล้ว แล้วคุณจะไลฟ์แล้วคุณจะมีคนดูแล้วทีนี้เพราะฉะนั้นนะ หลักการของมันนะทำตัวยังไงก็ได้ให้กูอะเป็นเสมือนเจ้าแม่กลุ่มเนี้ยเป็นเสมือนคนดังในกลุ่มเนี้ยที่คอย take care ดูแล เป็นเสมือนแอดมินกลุ่มไกลๆเออเออเออพูดอย่างนี้ทำยังไงก็ได้ให้คุณเป็นเสมือนแอดมินกลุ่มไกลๆใครไม่รู้อะไรช่วยเข้าไปตอบ ช่วยเข้าไปเสนอแนะ ช่วยเข้าไปช่วยเหลือเป็นเหมือนแอดมินกลุ่มไกลๆแล้วพอคุณดังแล้วพอคุณไลฟ์หรือคุณโพสต์อะไรอ่ะมันจะกระจายการมองเห็นให้คุณ ข้อ สิบเอ็ด คุณต้องกินยาวเป็นอ่าเพราะว่าวันดีคืนดีเกิดกลุ่มถูกปิดอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรแบบนี้นะ คุณก็ต้องกินยาวเป็น คุณต้องไปสร้างกลุ่มไลน์เอาไว้สำหรับส่วนตัวคุณ แล้วดึงคนจากกลุ่ม Facebook เข้ากลุ่มไลน์โดยวิธีการทิ้งลิงก์ไว้ แต่ทิ้งลิงก์ไว้ต้องทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ ห้ามทิ้งลิงก์ไว้ที่ตัวโพสต์ ถ้าจะเขียนไว้ที่ตัวโพสต์ ให้ใช้วิธีเขียนเป็น ไอ ดี ไลน์ ต่อมาต้องดึงคนเข้าเพจตัวเองเป็น เหมือนกัน เวลาจะทิ้งลิงก์เพจให้ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ อย่าไปทิ้งลิงก์ไว้ที่ตัวโพสต์ เพราะถ้าทิ้งลิงก์ไว้ที่ตัวโพสต์มันจะเป็นการแชร์ Facebook มันจะมองเป็นการแชร์การเข้าถึงก็จะน้อยอีก เพราะฉะนั้นถ้าจะเขียนให้เขียนเป็นชื่อเพจและให้คนไป search เอาที่ตัวโพสต์ ถ้าจะทิ้งลิงก์ให้ทิ้งที่คอมเมนต์ ถ้าคุณทำ สิบเอ็ด ข้อนี้ได้นะ คุณจะปังแบบไม่เสียเงินให้ Facebook สักบาทเดียว
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์